ครับก็ปีนี้เป็นปีมหามงคลนะเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษานะครับในส่วนของอำเภอหาดใหญ่กับภาคีเครือข่ายเนี่ยเราก็ได้จัดทำโครงการนะงดเหล้าเข้าพรรษา รวมถึงเรื่องของการรณรงค์ไม่สูบบุหรี่ในพื้นที่สาธารณะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราได้สร้างการรับรู้ออกไปเนี่ยทุกภาคส่วนมีความสนใจนะและก็อยากที่จะ เข้าร่วมโครงการนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วยอันที่สองก็คือเรื่องของบุหรี่มีความตั้งใจที่จะรณรงค์โดยเฉพาะการนำเอากฎหมายเนี่ยพรบยาสูบมารณรงค์ให้ความรู้ มีกระบวนการจัดการในเรื่องของการควบคุมกำกับนะแล้วก็บังคับใช้กฎหมายในพื้นที่สาธารณะต่างๆเนี่ยนะไม่ให้มีการสูบบุหรี่นะยกตัวอย่างเช่นสถานที่ราชการ วัดนะมัสยิดโรงเรียนโดยเฉพาะพื้นที่สาธารณะต่างๆนะครับคนไม่สูบบุหรี่เนี่ยจะได้รับผลกระทบจากควันบุหรี่เนี่ยทำให้เจ็บป่วยเยอะเลยอย่างที่เราเห็นนะเป็นโรคมะเร็งปอดเป็นโรคนะตับแข็งทั้งที่ไม่ได้ดื่มสุราหรืออะไรพวกนี้ก็มีเยอะแยะเพราะนั้นวันนี้เนี่ยเรื่องงดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ยก็เมื่อผู้นำทำก่อนเนี่ยคนอื่นก็เดินตามกันเยอะแยะมากมายนะครับก็ทำให้บ้านเมืองนะครอบครัวดีขึ้นเพราะนั้นหลังจากนี้ก็คงจะคิกออฟแล้วก็ทำให้เป็นจริงเป็นจังเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นก็อยากที่จะประชาสัมพันธ์เชิญชวนขอความร่วมมือท่านใครประสงค์ที่จะสมัครนะงดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ยก็สามารถที่จะ สมัครได้นะที่ว่าการอำเภอนะที่ทำการของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆเนี่ยได้เลยนะครับ